Morning วัน พุธค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ Facebook ช่วงนี้เต้จะ ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเท่าไหร่ ยุ่งไง ธุรกิจร้อยล้านพันล้านเต้เยอะ ยุ่งมากเลยนะคะ วันนี้เต้จะออกมาพูด อาจจะพูดเร็วเค็มเร็วนะ เพราะเดี๋ยวเต้ต้องมีงานอย่างอื่นนะคะ เต้จะบอกว่าหลังจากที่เราเนี่ยคนทำเห็ดฟางสำหรับมือใหม่ๆ อาจจะแบบว่าเฮ้ยถ้าเราเก็บเห็ดรอบสองไปแล้วเนี่ยหมดแปลงและหมดรุ่นมาแล้ว เราจะต้องทำยังไงต่อเพื่อให้ได้เก็บเห็ดรอบต่อไป ถูกไหมบางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย จะต้องทำไงต่อวะว่าจะได้เก็บเห็ดรอบสอง นะคะมันจะต้องทำยังไงนะมันมีคำถามที่หลายๆคนนะคะอยากจะรู้ว่าเฮ้ยฉันจะต้องทำยังไงต่อในการที่ว่าฉันจะเก็บเห็ดรอบสองเนี่ยฉันจะทำให้มันออกรุ่นสองเนี่ยฉันจะต้องทำยังไงต่อสำหรับคนทำเห็ดฟางมือใหม่ๆนะถ้ามือเก่าๆมือเจ๋งๆมือระดับเทพระดับเซียนเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วนะคะฝากกดแชร์ให้หน่อยนะคะฝากกดแชร์ฝากกดแชร์ให้น้องเต้นิดนึง <laughs> นะคะ เต้ก็เลยจะออกมาพูดให้ฟังว่าเอ๊ะหลังจากที่เรานะคะเก็บดอกเห็ดรุ่นแรกหมดแล้ว รุ่นแรกหมดเลยนะ แล้วเราจะทำยังไง ต่อหลังจากที่เราเก็บเห็ดรุ่นแรกหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นตะกร้า ไม่ว่าจะเป็นเทราดไม่ว่าจะเป็นกองเตี้ยไม่ว่าจะเป็นโรงเรือนหรืออะไรก็ช่างนะคะมันเป็นหลักการคล้ายๆกันเหมือนกันนะคะในการทำงานเหมือนกันเลยในการทำงานนะคะว่าเอ๊ะการทำยังไงต่อหลังจากที่เราเก็บดอกเรียบร้อยแล้วเราจะทำยังไงต่อนะเราจะได้เก็บเห็ดรอบสองเราจะทำยังไงต่อให้รอบสองมันมา วิธีมันไม่ได้แตกต่างค่ะไม่ว่าจะเป็นโรงเรือนกองเตี้ยเทราดหรือว่างานตะกร้า นะคะหลักการมันเหมือนกันนะคะมันเป็นวงกลมๆคล้ายๆกันแต่อยู่ที่ความเข้าใจ นะอันนี้เต้ก็เลยจะมาพูดให้ฟังง่ายๆสั้นๆนะคะได้ใจความไม่เรื่องเยอะไม่เรื่องมากโลกสวยห้ามดูนะคะวิชาการห้ามดูพวกระดับเทพระดับเซียนระดับยานอวกาศห้ามดูจรวดห้ามดูค่ะเพราะหนึ่งเต้อาจจะแบบบางคนอาจจะบอกมึงพูดมากมึงรู้มาก ปลอนะคะขอโทษนะคะเรื่องกูนะคะเรื่องโกนะคะมึงอยากฟังก็ฟังไม่อยากฟังก็แล้วแต่นะคะอันนี้ก็เลยจะมาพูดให้ฟังนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในกรณี นะ ในกรณีที่เราเก็บเห็ดหมดแล้วนะคะหมดรุ่นแล้วนู่นมันจะมีขาวๆอยู่ดอกนึงเดี๋ยวก่อนนะคะ อันนี้เต้จะบอกว่า อันนี้เต้จะพูดว่าอันนี้เต้เก็บเต้กระตุ้นแล้วนะอันนี้คือเต้กระตุ้นแล้วนะคะตอนช่วงนั้นไม่ว่างที่จะไลฟ์ก็เลยไม่ได้ไลฟ์ให้ดูอันนี้เต้กระตุ้นรอบสองแล้วก็มาแล้วนะคะอันนี้เต้ก็เลยจะมาให้ดูหลักการง่ายๆมาพูดให้ฟังนะคะพูดให้ฟังอยากฟังก็ฟังไม่อยากฟังก็แล้วแต่นะคะไม่ใช่ปัญหานะคะในกรณีที่เรานะคะเก็บหมดแล้วหมดรุ่นแล้วนะคะเห็ดหมดรุ่นแล้วอันนี้เต้กระตุ้นรอบสองแล้วนะฟังดีๆนะอันนี้ถ้าเราเก็บเห็ดหมดรุ่นอย่างนี้แล้วนะถ้าเป็นในกรณีหมดรุ่นเอางี้ก็ได้แปลงนี้ก็ได้เพิ่งจะตัดใย แปลงนี้เพิ่งจะตัดใยไปเมื่อกี้เนี่ย นะคะถ้าเราเก็บหมดเรียบร้อยหมดแล้วแบบนี้นะคะถ้าเราเก็บหมดแล้วก็ให้เราลดน้ำค่ะ เห็นไหมเต้กระตุ้นรอบสองมาแล้วเห็นไหม อย่างสวยอะนะคะกระตุ้นรอบสองมาเกือบเยอะเลยเยอะเลย เยอะเลยนะคะอันนี้นะคะเต้จะบอกว่า เดี๋ยวนะ นะคะถ้าเรา เก็บรอบสองไปแล้วนะคะเราเก็บรอบแรกไปแล้วเราจะต้องทำยังไงต่อ นะ จะต้องทำยังไงต่อนะคะหลักนะคะ หลัก ง่ายๆหลังจากที่เราเก็บดอกรอบแรกหมดแล้วนะคะหมดแล้วนะดอกเล็กดอกน้อยดอกเข็มๆไม่ต้องไปรอเพราะหนึ่งเดี๋ยวมันก็ฝ่อนะคะมันอาจจะไม่โตมันเสียเวลาลดน้ำค่ะลดน้ำให้ชุ่มเลยนะลดน้ำให้ชุ่มแปลงนะคะลดน้ำให้ทั่วแปลงลดน้ำให้ชุ่มลดน้ำด้านข้างลดน้ำให้ชุ่มถ้าใครมีฮอร์โมนอะไรก็พ่นไปใส่ลงไปด้วยนะคะแล้ว ปิดผ้า นะฟังให้ดีนะคะรอบแรกเก็บหมดแล้วลดน้ำแปลงให้ชุ่มนะจ๊ะสวัสดีค่ะคุณใหม่เฮียใหม่สวัสดีค่ะฝากแชร์ให้หน่อยไม่แชร์หรอกกลัวคนว่าคนที่ไม่แชร์โพสเต้น่ะคือหนึ่งกลัวเขาว่าแม่งไร้สาระหรือเปล่าวะเฮ้ยเต้เป็นคนที่มีทั้งสาระและไร้สาระเด้อ นะคะอันนี้เต้จะบอกว่าหลังจากที่เราเก็บดอกหมดแล้วนะฟังดีๆใครมีฮอร์โมนอะไรก็ใส่ไปนะคะแล้วแต่ลดน้ำแปลงให้ชุ่มนะคะให้ชุ่มนะคะลดแปลงให้ชุ่มลดด้านข้างให้ชุ่มนะคะแล้วปิดผ้า ให้มิดเหมือนเลี้ยงใยครั้งแรก ฟังให้ดีนะเข้าใจนะ ปิดผ้าให้มิดลดน้ำให้ชุ่มปิดผ้าให้มิดปิดอากาศทั้งหมด นะคะปิดอากาศช่องอากาศทั้งหมด นะคะใครจะทำไงไม่รู้แต่รู้เต้ทำของเต้แบบนี้ปิดอากาศให้หมดนะทิ้งไว้สัก 2-3 วันแล้วค่อยเปิดให้อากาศเดี๋ยวเห็ดรอบสองจะมานะคะพอหลังจากที่เห็ดรอบสองมาเราจะต้องทำยังไงต่อมันจะมีคำถามแบบนี้ถูกไหม ถูกไหมมันจะต้องมีคำถามแบบนี้ฝากกดแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะพี่น้อง นะจ๊ะถ้า อ่ะเดี๋ยวให้ดู เห็ดถ้ามาแบบนี้นะคะถ้าเกิดดอกแบบนี้แล้วนะคะการเกิดดอกแบบนี้นะคะเกิดดอกแบบนี้แล้ว ละมือใหม่ๆอาจจะบอกว่าฉันจะต้องทำยังไงต่อนะคะอย่างนี้เกิดแบบนี้แล้วนะ การเกิดดอกเห็ดน้อยๆแบบนี้แล้วจะต้องทำยังไงก่อน ถูกไหมมันจะต้องมีคำถามแบบนี้แหละ ได้เข้าใจนะคะ เราจะต้องทำยังไงต่อทำรูอากาศหัวท้ายค่ะทำรูอากาศหัวท้ายนะคะส่วนผ้าด้านข้างแบบนี้นะคะผ้าด้านข้างแบบนี้นะ ให้พับลงมานะคะพับลงมาที่พื้นดินนะคะพับลงมาที่พื้นดินไม่ต้องทับอะไรนะข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งผ้าด้านหนึ่งไม่ต้องเอาดินทับนะคะให้ผ้ามาปกอยู่กับพื้นพอ นะคะพอแค่นั้นพอไม่ต้องเอาอะไรทับนะไม่ต้องเอาอะไรทับด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็ทับไปนะคะเอามากาดหัวท้ายด้านข้าง อาจจะใช้ท่อแบบนี้หรือใครไม่มีท่อนะคะ ก็ใช้ฟางขมวดแบบนี้แล้วสอดไว้ด้านข้างเพื่อให้ช่วยเรื่องระบายอากาศ นะคุณต้องเข้าใจถ้าไม่มีท่อก็ใช้ขวดน้ำถ้าไม่มีขวดน้ำก็ใช้ฟางนะคะฟางขมวดแบบนี้นะ ฟางขมวดแบบนี้แล้วสอดไว้ใต้ผ้านะคะฟางขมวดแบบนี้แล้วสอดเรียงไว้แบบนี้นะเข้าใจนะอันนี้พูดไทยเป็นไทยนะคะไม่ได้พูดภาษาไทยเป็นภาษาอื่นนะจ๊ะอันนี้เต้ก็เลยจะมาพูดให้ฟังนะคะฟังให้ดีแล้วก็ทำความเข้าใจด้วยนะคะ เราให้อากาศแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเช้าเราอาจมีเวลาเราจะเปิดผ้าขึ้นข้างหนึ่งแบบนี้ นะเห็นไหมเปิดผ้าขึ้นข้างหนึ่งแบบนี้เพื่อระบายอากาศเสียนะคะเพื่อระบายอากาศเสีย อากาศเสียต่างๆที่อยู่ในกองแปลงนะคะเพื่อระบายอากาศเพื่อให้เพิ่มออกซิเจนในตอนเช้าเราเปิดผ้าขึ้นข้างหนึ่งสัก10นาที15นาทีแล้วเราก็ค่อยมาปิดนะคะส่วนถ้าบางคนถามว่าเฮ้ยถ้ามันแปลงมันดูแห้งๆ ทำยังไงถ้าแปลงมันดูแห้งๆ ถ้าแปลงมันดูแห้งๆแปลงมันดูแห้งก็เอาน้ำพ่นเอง น้ำนะคะเอาน้ำพ่นละอองฝอยให้ทั่ว ลดน้ำที่พื้นเนี่ยพื้นเนี่ยพื้นเนี่ย ให้ชุ่มๆหลังแปลงให้แฉะๆนะคะเพราะว่าหนึ่งกลางวันอากาศร้อนคุณต้องเข้าใจกลางวันอากาศร้อนนะคะการลดน้ำที่พื้นด้านข้างให้ชื้นๆให้คุ้มชื้นให้มันชื้นๆแฉะๆไว้นะคะมันจะพอกลางวันเนี่ยมันมีความร้อนไอของแดดกับน้ำที่ประทบกับพื้นแฉะๆมันจะกลายเป็นไอระเหยขึ้นมาเป็นความชื้นให้กับแปลงเห็ดนะคะคุณต้องทำความเข้าใจแบบนี้นะคะเข้าใจง่ายเต้พูดง่ายนะพูดไทยเป็นไทยไม่ได้พูดไทยเป็นภาษาอื่นนะจ๊ะอันนี้เต้จะพูดให้ฟังส่วนแปลงนี้นะคะ แปลงนี้เต้เพิ่งจะตัดใยปิ๊กกี้นี่เองนึกได้ไลฟ์ซะหน่อยนะคะ ไลฟ์ซะหน่อยอย่างที่บอกนะคะหลังจากที่บางคนถามว่าตัดใยแล้วทำไงต่อคะ ตัดใยค่ะถ้าเต้ตัดใยเสร็จนะเต้ก็จะปิดผ้านะคะยังไม่ให้อากาศ นะหลังจากที่เราตัดใยนะคะตัดใช้ให้ชุ่มเท่าที่จะชุ่มได้ให้น้ำมันอยู่ได้ 5-7 วัน ให้ความชื้นในแปลงมันอยู่ได้ 5-7 วัน นะคะและเราก็ปิดผ้าไว้สัก 2-3 วันแล้วเราค่อยให้อากาศ นะคะค่อยให้อากาศค่อยให้แสงเพื่อจะได้เพิ่ม ความชุ่มชื่นให้กับแปลงเพิ่มอากาศเพิ่มออกซิเจนเพิ่มทุกอย่างไล่อากาศเสียนู่นนี่นั่นได้หมด นะคะอันนี้เต้ออกมาพูดให้ฟังอยากฟังเต้ก็ฟังไม่อยากฟังก็เลื่อนผ่านไปกรุณาแชร์ให้หน่อยถ้ารักกันจริงนะคะก็จะมีเรื่องดีๆนะคะสิ่งที่เต้ทำอยู่ให้ดูช่วงนี้อากาศร้อนเต้เลยทำเห็ดฟางเยอะกว่านางฟ้านะคะนางฟ้าอาจจะทำไว้นิดๆหน่อยๆ ก็ตรงนี้จะลงเห็ดฟางเยอะกว่านะคะเพราะเข้าอากาศร้อนด้วยนะคะอันเห็ดอันไหนที่ได้เงินก่อนก็เอาก่อนนะคะเต้ธุรกิจเยอะร้อยล้านพันล้านนะคะวุ่นวายหมดเลยชีวิตนะคะวันนี้เต้ออกมาบอกเทคนิคดีๆหวังว่าทุกคนคงเข้าใจแล้วลองเอาไปปฏิบัติดูนะคะลองเอาไปทำดูนะคะสิ่งมันไม่ได้ยากแต่มันก็ไม่ได้ง่ายนะคะต้องทำความเข้าใจความการลงมือทำจะทำให้เราเข้าใจนะคะให้เรารู้หลักและเดี๋ยวเราก็จะเก่งและเราก็จะชิน กับทุกสิ่งอย่างไปเองค่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะแล้วมันจะทำให้เราไปสู่จุด มุ่งหมายเป้าหมายที่เรา ตั้งไว้นะคะฝากกดแชร์ให้เต้หน่อยนะหวังว่าเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะและสำหรับวันนี้นะคะพอแล้วนะแค่นี้แหละเดี๋ยวเต้ต้องทำอย่างอื่นเดี๋ยวเต้จะรดน้ำด้านข้างนะคะแล้วจะปิดผ้าหวังว่าสิ่งที่เต้พูดใครมาไม่ทันไปย้อนดูแล้วฟังให้ดีคุณจะได้เก็บเห็ดฟางแน่นอนนะคะและคุณจะทำเห็ดฟางเป็นสำหรับมือใหม่ๆนะคะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย